บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 9 เดือนมกราคมในหัวข้อเรื่อง ขุดมันออกไป และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมนางรูธ บทที่ 1ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 5 และข้อ 20 ถึง 21 นะครับ พระธรรมนางรูธบทที่ 1 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 5 และข้อ 20 ถึงข้อ 21 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แต่เอลีเมเลกสามีของนางนาโอมี สิ้นชีวิตเสีย ทิ้งนางไว้กับบุตรชายสองคน บุตรชายสองคนนี้ก็ได้หญิงชาวโมอับมาเป็นภรรยาคนหนึ่งชื่อโอปา อีกคนหนึ่งชื่อรูธ เขาทั้งหลายอยู่ที่นั่นประมาณ10 ปี แล้วมาโลนและคิเลโอนทั้งสองคนก็สิ้นชีวิต หญิงคนนั้นก็ต้องเปล่าเปลี่ยว เพราะเหตุสามีและบุตรชายทั้งสองของนางต้องล้มหายตายจากไป นาโอมีตอบเขาว่า ขออย่าเรียกฉันว่านาโอมีเลย ขอเรียกฉันว่ามาราเถอะ เพราะว่า องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ใดทรงกระทำแก่ฉันอย่างขมขื่น เมื่อฉันจากเมืองนี้ไป ฉันมีทุกอย่างครบบริบูรณ์ พระเจ้าทรงพาฉันกลับมาตัวเปล่า เมื่อพระเจ้าทรงให้ฉันทุกข์ใจดังนี้ และองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ให้ฉันต้องประสบเหตุร้ายเช่นนี้ จะเรียกฉันว่านาโอมีทำไมเล่า คุณผู้ฟังครับ เมื่อพี่ชายและก็พี่สะใภ้ของ รีเบคก้าเริ่มมีปัญหาในชีวิตแต่งงาน รีเบคก้าอธิษฐานอย่างจริงจังให้พวกเขาคืนดีกัน แต่พวกเขาก็หย่าร้างกันนะครับพี่สะใภ้พาลูกๆย้ายไปอยู่ที่รัฐอื่นโดยผู้เป็นพ่อไม่คัดค้าน รีเบคก้าไม่ได้พบหลานสาวที่รักอีกเลย หลายปีต่อมาเธอบอกว่า เพราะว่าฉันพยายามจัดการกับความเศร้าด้วยตัวเองฉันจึงปล่อย ให้เกิดรากขมขื่นในใจและมันเริ่มแพร่ไปสู่ครอบครัวและเพื่อนๆของฉัน คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมนางรูธได้บอกกับเราถึงเรื่องราวของหญิงที่ชื่อนาโอมีผู้ดิ้นรนต่อสู้ด้วยหัวใจเศร้าหมองจนกลายเป็นความขมขื่น สามีของเธอได้เสียชีวิตในดินแดนต่างชาติ นะครับและ10 ปีต่อมาลูกชายทั้งสองของเธอก็เสียชีวิตตามไป เธอถูกทิ้งให้สิ้นไร้ไม้ตอกอยู่กับลูกสะใภ้สองคน รูธกับโอปา และเมื่อนางนาโอมีกับรูธได้เดินทางกลับมายังบ้านเกิดของตัวเอง ทุกคนในเมืองก็ตื่นเต้นที่ได้พบกับพวกเธอแต่นาโอมีบอกกับเพื่อนๆของเธอว่า องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ทรงกระทำกับฉันอย่างขมขื่นพระเจ้าทรงให้ฉันทุกข์ใจ เธอบอกให้พวกเขาเรียกเธอว่ามาราซึ่งแปลว่าขมขื่น คุณผู้ฟังครับ ใครบ้างที่ไม่เคยพบกับความผิดหวัง และถูกล่อลวงให้ขมขื่น บางคนอาจจะพูดสิ่งที่ทำร้ายจิตใจ เพราะไม่ได้ในสิ่งที่คาดหวัง หรือการเรียกร้องของคนอื่นทำให้เราขุ่นเคืองใจ เมื่อเรายอมรับกับตัวเองแล้วก็ยอมรับกับพระเจ้าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นลึกๆในใจของเรา พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของสวนผู้อ่อนโยน จะทรงช่วยขุดเอารากขมขื่นของเราออกไป และไม่ว่ามันจะยังเล็กหรือว่า ฝังยังลากลึกมาเป็นเวลาหลายปีก็ตาม พระเจ้าทรงสามารถทดแทนด้วยวิญญาณที่หวานชื่นและเบิกบาน คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้คิดและใคร่ครวญดูว่า ชีวิตในด้านใดของคุณที่มีแนวโน้มจะเปลี่ยนเป็นความขมขื่นได้ และสิ่งใด ที่กำลังเติบโตในใจของคุณที่ต้องการความรักของพระเจ้า มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดช่วยข้าพระองค์ให้มองเห็นสิ่งดีในชีวิต ที่พระองค์ทรงสำแดงอยู่เสมอ ขอโปรดขุดรากขมขื่น ที่ไม่ถวายเกียรติแด่พระองค์ออกไปจากใจของข้าพระองค์ด้วยเถิด คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมหรือต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเรานะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และก็ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ odb.org และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่อชีวิตต้องพบเจอกับวันที่แสนเศร้า และเหมือนไม่มีใครจะมองเห็น เลย แต่พอที่สงสารลูกตัวเองสักเท่าไหร พระเจ้าสงสารเรามากกว่านั้น ผิดหวังเสียใจสักแค่ไหน หัวใจเจ็บบอบช้ำทุกทนสักเท่าใดให้พระองค์ รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายเพื่อเดินไปสู่วัน ใหม่ เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง และหากมองด้วยสายตา อาจเป็นไปไม่ได้ และเหมือนไม่มีทางจะแก้ไข เลย แต่ในองค์พระเจ้าสิ่งใดๆเป็นไปได้ หากเชื่อและวางใจในพระองค์ ผิดหวังเสียใจสักแค่ไหน หัวใจเจ็บบอบช้ำทุกทนสักเท่าใดให้พระองค์ รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายเพื่อเดินไปสู่วัน ใหม่ เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง พระองค์ทรงแบกรับเอาความเจ็บ เพื่อทุกคนจะได้รับ การรักษา รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายให้พ้นจากที่ทุกข์กายที่ทุกข์ใจเพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง